คลิปนี้ยังอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวขบวนรถชานเมืองนะครับ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ จะเข้าจอดนะครับ นี่ผมอยู่กับน้องแอนฟิลนะครับ <laughs> ครับผม ก็ฝากช่องน้องแอนฟิลด้วยนะครับ
รถจากสามศูนย์ รถจากอัลสตอม
ใช้รถจักรอัลสตอมนะครับ
เลขสี่สองหนึ่งแปดครับผม
หมายเลข สี่สองหนึ่งแปด ครับ
โปรดทราบที่นี่ สถานี ดอนเมืองที่นี่ สถานี ดอนเมือง
โอ้โห ผู้โดยสารแน่นปึ๊กเลยครับ ขบวนนี้ส่วนมากจะเป็นคนทำงานนะครับ
ที่นี่สถานีดอนเมือง ผู้โดยสารก็ลงจากรถไปดูสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ เช็คสิ่งของสัมภาระดูดีๆครับอย่าหลงอย่าลืมไว้ เอารถเข้าจอดเทียบชานชาลาที่สองรถชานเมืองสามศูนย์หนึ่ง เราส่งโดยสารจากต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีลพบุรี
ได้เวลาออกครับ เข้าตามเวลาเป๊ะเลยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที พ่วงยาวเท่ารถเด่นชัยเมื่อกี้เลยนะครับ สิบเอ็ดคันครับ ก็ฝากช่องน้องแอนฟิลด้วยนะครับ Muwanlim thaitrain นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ